สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ผมเป็นไก่ผมชื่อว่าอนิเมะโซนั่นเอง วันนี้นะครับเรามาอยู่กันในอีเวนต์ Battle The End นะครับผมมาอยู่ใน Black Battle นั่นเองนะครับเป็นการต่อสู้ของ Super Saiyan Black นั่นเองนะครับ ก็คือ Goku Black นั่นเองก็คือ การที่เราจะ ผ่าน mission เขาไปได้เนี่ย เราจะต้องมีตัวแบบนี้นะครับผมในการ boost ด้วยนะ ก็จะมี เกรซไซย่านะครับหนึ่ง and สองนะครับ ก็จะบวกพลัง Infinity ยู พี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ และบวก Zone Infinity Death ซี ยู พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเบจิต้าก็เหมือนกันนะครับ ตัวที่สองก็คือเบจิต้าไรนั่นเอง เป็นเบจิต้าสี blue นั่นเอง สีเขียวนะครับ และโกคูแบล็กโรสนั่นเอง และทรังเนี่ยก็แค่จะบวก ยู พี หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเอง พวกตัวนี้ก็ฟาร์มมาได้เลยนะทุกคนง่ายๆนะครับผม ไม่ได้มีนะเป็นคลิปแบบ ผ่าน mission นะครับ เป็นไปเรื่อยๆผ่านบอสนั่นเอง อันนี้ก็เป็นเหมือน mission ปะทะแบล็กนั่นเองนะครับ ก็จะได้รับของต่างๆไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ สามร้อยสี่ล้านนะครับ สี่แสนสำหรับโกคูแบล็กนะ ก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากนะ เขาก็ธาตุเขียวเหมือนกันนะครับ แล้วก็โดนผม combo ไปไม่ทันนะ โอ้แต่ก็ไม่เข้าครับ เป็น step ชิวๆ ชิวๆ เป็น step ชิวๆนะครับผม เลยว่าจะทำนะ จะทำคลิปรีวิวให้มันได้ part สองนะครับผม เรียบร้อย เค โอ ไปปิดเกมอย่างรวดเร็วนะ ปิดเกมอย่างรวดเร็วจริงๆนะทุกคน ปิดเกมอย่างง่ายดายเลยนะครับทุกคน อ่ะ มานี้แล้วกันนะครับ เอาเซลลงไปตบหน่อย ดะพวกนี้มันก็เหมือนเป็น stage โกคูไปเรื่อยๆโกคูแบ็กไปเรื่อยๆนะเป็น stage นะครับผมแล้วก็น่าจะมองเท่งไปสำหรับ ตาแรกนะครับ สวย สวยเลยนะครับท่านผู้ชม เออดีนะมันก็ประหยัดคลิปนะครับเวลาจบเร็วๆง่ายๆประหยัดคลิปผมไปเยอะเลยนะครับ ต่อไปก็น่าจะเป็นถึงพันละ จะได้ของอะไรอีกไหมครับ mission เราปลดล็อกแล้วนะครับ หนึ่งพันแล้วนะ stage ที่สี่นะครับยังเป็นเงินอยู่ นะ ยังเป็นเงินอยู่นะฮะ แล้วก็มาใน turn ที่สี่แล้วนะครับผมอ่าเห็นไหมว่าเขาจะเริ่มมีเกาะแล้วนะฮะ มีหลอดที่น่ากลัวอยู่แล้วนะ แต่ผมเอาเซลมานะครับน่าจะง่ายๆ เลยอ่าอัฟกัสมาแล้วอันแรก และโดนเต็มๆนะครับดูเลือดที่ลดนะ เรียบร้อย สวยงาม
พ่อมึงยังไม่มาอีกเหรอ
อ่าเราจะเห็นได้ว่า stage นี้เป็นพันห้ามาครึ่ง stage และแจกสามชิ้นนี้แล้วนะครับผม ไปลุยกันเลย และ รอบที่ห้านะครับเป็นครึ่งรอบแล้วตอนนี้เขามีแค่สองล้านด้วยกันนะ เจอกับโกคูสี่ของผมที่ไม่ต้องรีวิวก็โหดแล้วนะฮะ ตัวชนะถ้ามันหลบไม่ไม่หลบนะฮะ ชิ โดนไปซะงั้นนะฮะ สวยงามจริงๆ เอาเด้ เอาเด้ สวยงาม ใน turn ที่ห้านี้ก็ชนะไปใสๆนะครับ และรอบนี้นะครับผมผมใช้เป็นโกฮังเด็กมาเป็นสีเหลืองและเปลี่ยนจาก อ่ะทรังสีม่วงนั่นเองนะแต่ตอนนี้ผมน่าจะเอาธาตุเขียวตบเขาได้ง่ายๆสบายๆแล้วนะ ครับผมใน turn ที่หกนี้นะครับ หนึ่งถึงห้ามันจะหนึ่งถึงห้ามันจะแบบชิวๆไปนะครับพอหกหกขึ้นไปเนี่ยจะยากแล้วนะ เห็นไหมเลือดสองล้านขึ้นแล้วนะครับผม แต่เราก็โจมตีแรงกว่าเขาอยู่ดีนะครับ เพราะเรา โซบูทมานั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราไม่โซบูทเราก็เราก็จะเสียเปล่าไปแบบโบลี่แบบนี้ อ่า สวยนะ กัน อ่าฮิวด้วย ฝั่งเขาได้ฮิวนะครับและโบลี่ผมโดนซัดไปขนาดนี้ โบลี่ผมยังไง โบลี่ผมยิงไปจังหวะนี้สวยเข้าอยู่นิดหน่อย สวยเข้าอยู่นะโบลี่ โบลี่วิ่งไปก็ว่าอีกครั้งหนึ่ง โถ่ย ผมจะปิดฉากฟรีเรโทรี่เลย โอ้ย โอ้ยเจ็บนะ โอ้มันยืดเยื้อมาก เค โอ ไปอย่างรวดเร็ว สำหรับเบจิต้าโซบูทเรานะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บาย